สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุป3ตัวท้ายของวันที่1แต่ก่อนจะมารับชมกัน เรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เราไม่อาจจะรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไร ตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย56 โชคดีครับ มาลองสรุปตั้งแต่ EP แรก EP ที่1เด่น10หน่วยบน เด่น10หน่วยบน 4 4 5 6 7 8มา1 ถึง 2ตัว10หน่วยบน2ตัวท้ายรางวัลที่1และ2ตัว3ตัวชุดแรก ระยะสั้นวัดดวง ชุดที่1บนตรงๆ86 87 56 57นี่ก็ อยู่ในชุดที่1 500 7 8 6 7 8 7 7 5 6 7 5 7ชุดที่2บนตรงๆ 7 7 7 7 8 7 2ตัว 7 7กับ8 7ที่สองเพียงแค่นี้ ชุดที่สาม ตรงโครง มี 80 30 70 87 37 77 107 7 8 0 7 3 0 7 7 0 7 8 7 7 3 7 7 7 7แล้วมาดูแต้ม2ตัวบน แต้ม3 แต้ม รวม2ตัวบน เด่น ชนเด่น3 5 6 3 5 6 แต้ม3ตัว บนจำนวน3ตัวบน เด่น ชนเด่น2 3 4 5 6 7 2 3 4 5 6 7เรามาดู เด่นบนชนแต้ม2ตัวบนมีอะไรมั่ง แต้ม2ตัวบนที่ชนกับ บน นี่ระยะสั้นระยะยาวระยะยาว3 5 6 4 8 6ได้4 8 6 5 8 6 7ได้5แต้ม5 5 6 1 5 6ได้1ได้1ไม่มี5 2แต้ม2ไม่มี7บวก7ได้4 8บวก7ได้5แต้ม5มี2ตัวบน80แต้ม8ไม่ชน30แต้ม3ชน0แต้ม7ไม่ชน87แต้ม5ชนชนแต้ม2ตัวบน30ไอ้37แต้ม0ไม่ชน77แต้ม4ไม่ชน แต้ม3ตัวบนชนเด่น2 3 4 5 6ก็3ตัวบนบวกอะไรได้2 3 4 5 6 7บวก5 7บวก8ได้5 5บวก5บวก1 6ได้1ไม่มี7บวก8ได้5 5บวก7ได้2มี 7บวก5ได้9เอ้ย7บวก5ได้2 2บวก2บวก6ได้8ไม่มี7บวก5ได้2 2บวก7ได้9ไม่มี7 7 7 7 3 21ไม่มีแต้ม1 7บวก5ได้7บวก8ได้5 5บวก7ได้2มี แต้ม2 7 7บวก8ได้5 5บวก0ได้5แต้ม5มี7บวก3ได้0 0บวก0ได้0ไม่มี7บวก7ได้4มี7บวก8ได้5 5บวก7ได้2มี7บวก7ได้0 7บวก7ได้0 0บวก7ได้7มีแต้ม7 7 3 11ไม่มีแต้มไม่ชนแต้ม ไม่ชนแต้ม3ตัวบน ในวงกลมคือ ชุด2ตัวท้ายรางวัลที่1ที่เด่นที่สุดกับ3ตัวท้ายรางวัลที่1ที่เด่นที่สุด ชนกัน3สูตร ที่เด่นสุด8 7 8 7 8 7 7 8 7 7 8 7 7 8 7สรุปเด่นสุด วัดใจวัดดวง อันนี้คือ ไปตามสูตร เพื่อความบันเทิงไม่ต้องซีเรียสจะเข้าไม่เข้าไม่ต้องซีเรียส เมื่อใดมันหมุนมาครบรอบมันก็จะเข้าเอง ทุกสูตรมีเข้าไม่หลุด สรุปวัดใจ สรุป วัดใจ3ตัว ตรง7 8 7 สองตัวตรง8 7 ถ้าสูตรไม่หลุด ได้แค่นี้ เด่นสุด เด่นสุดตามสูตร อันนี้ เด่นสุด ตามสูตร อันนี้ชอบส่วนตัว770 770คลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ ชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบก็มองผ่าน หรือเลือกเอาตัวที่ชอบก็ได้ สำหรับคลิปนี้ ขอให้สมาชิกทุกคนจงโชคดีครับ